ข้อนี้นะเขาบอกว่าผลรวมของเลขคู่ระหว่าง 19 ถึง 47 คือข้อใด ข้อนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าให้เราเนี่ยเอาเลขคู่นะมารวมกันหรือมาบวกกันนั่นเอง แต่เลขคู่เนี่ยจะต้องอยู่ระหว่าง 19 ถึง 47 งั้นเราไปดูก่อนดีกว่าเนาะว่าเลขคู่ที่อยู่ระหว่างตรงเนี้ยคือเลขอะไรบ้าง ก็จะเป็นเลข 20 ถูกไหม ตัวต่อไปต้องเป็นอะไรคะ ก็คือเป็น 22 ถูกปะที่เป็นเลขคู่ ตัวต่อไปก็จะเป็น 24 ตัวต่อไปก็จะเป็น 26 แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ ทีนี้ครูนุ๊กขอถามหน่อย ตัวสุดท้ายล่ะ ตัวสุดท้าย คือเลขอะไร ก็คือเป็นเลข 46 ถูกปะ จากนั้นนะเขาบอกว่าให้เอาเลขคู่ตรงนี้มารวมกันหรือมาบวกกันนั่นเอง แต่เราจะสังเกตเห็นว่าโอ้โห ตัวเลขเยอะมากเลย เราไม่สามารถนั่งบวกกันได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีสูตรของผลบวกนะ สูตรนี้นะจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อระยะห่างของแต่ละตัวเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากัน อย่างเช่นจาก 20 ไป 22 เนี่ยห่างกัน 2 22 ไป 24 ห่าง 2 24 ไป 26 ก็ห่าง 2 เช่นเดียวกัน ทุกตัวเนี่ยมันจะห่างเท่ากันหมดเลยก็คือเลข 2 เราก็เลยสามารถใช้สูตรนี้ได้ จากนั้นเราไปแทนค่ากันเลยนะคะ n ตรงนี้คืออะไร n ตรงนี้หมายความว่าเราจะบวกกันกี่จำนวนล่ะ ยังไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้ติดไว้ก่อนละกัน เขียนส่วน 2 ไว้ก่อน a 1ก็คือตัวที่ 1 ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น 20 an คือตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวที่ 46 เลขที่ 46 ตรงนี้เนาะ จากนั้นเราก็ต้องไปหา n กันต่อว่าไอ้ตรงนี้มันบวกกันกี่ตัวนะ แล้วโจทย์เขาก็ไม่ได้บอกมาด้วย ดังนั้นวิธีการหาทำยังไง เราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลย ในกรณีที่เราต้องการรู้ว่า ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ตัวนะ ใช้สูตรนี้นะคะ ก็คือเป็น an ลบกับ a1 ส่วนด้วย d แล้วก็บวกกับ 1 สามารถใช้สูตรนี้ได้เสมอเลยในการที่เราอยากรู้ว่าตรงนี้มีจำนวนทั้งหมดกี่ตัว an คืออะไร an นะ ก็คือตัวสุดท้ายคือ 46 a1 คืออะไร a1 คือตัวแรกคือ 20 d คืออะไร d คือระยะห่างนะคะ เราจะเอาตัวที่ 2 ตัวนี้นะ ลบตัวที่ 1 เนาะ 22 ลบ 20 นะคะ ก็คือจะได้เป็น 2 นั่นเอง ก็เขียน 2 แบบนี้ บวกกับ 1 ก็เขียนแบบนี้เลย แล้ว 1 ตัวนี้ต้องเป็นค่าคงตัวนะ จะเป็นค่าคงตัวเสมอนะคะ ต้องบวกกับ 1 เสมอ จากนั้นเราก็คิดเลขมาได้เลยเนาะ ตรงนี้ลบกันนะคะ ก็จะเหลือเป็น 26 ส่วนด้วย 2 แล้วก็บวก 1 26 ส่วน 2 เนาะ ก็จะเท่ากับ 13 13 บวก 1 ก็จะเท่ากับ 14 นั่นเอง ดังนั้นนะ ตรงนี้ก็คือบวกกันทั้งหมด 14 ตัวเนาะ จากนั้นก็คิดเลขได้เลยนะคะ ตรงนี้หารกันได้เป็น 7 ตรงนี้บวกกันเนาะได้เป็น 66 จากนั้นเราก็เอา 7 คูณกับ 66 ได้เลย ก็จะได้เท่ากับ 462 นั่นเอง ก็คือตอบข้อกอไก่ได้เลยค่ะ